วิวทะลุแสน ปาล์มมี่ลงคลิปสุดชิลเปิดใบหูลุยร้านขนมถ้วยพร้อมแวะส่องพระ เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีกิจกรรมเซอร์ไพรส์แฟนๆเสมอสำหรับปาล์มมี่ อีฟ ปานเจริญที่มักจะเผยกิจกรรมวันว่างในอินสตาแกรมตัวเองและหลายๆโพสต์ก็มักจะได้รับความสนใจจากแฟนๆ ซึ่งล่าสุดแฟนๆ ก็ได้เห็นคลิปกิจกรรมวันว่างของปาล์มมี่ โดยล่าสุดปาล์มมี่ได้ลงคลิปขณะไปทานขนมถ้วยในตลาดแบบเป็นกันเอง ก่อนจะปิดท้ายด้วยกิจกรรมใหม่ที่เธอได้เริ่มทำจริงจัง อย่างการส่องพระ ซึ่งคลิปมาพร้อมแคปชั่นว่าขนมไทยที่มิตรรักชอบที่สุดคืออะไรคะ ซึ่งหลังจากที่ลงคลิปไป ก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แชร์ขนมเมนูโปรด ซึ่งคลิปมาช่าวัฒนพานิชศิลปินรุ่นพี่ก็แวะเข้ามาคอมเมนต์ด้วยสำหรับผลงานล่าสุดของปาล์มมี่ก็คือเพลงขวัญเอ่ยขวัญมาที่ปล่อยช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า โดยเราต้องมาติดตามว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เธอจะมาพร้อมผลงานอะไรเพื่อเซอร์ไพรส์แฟนๆอีก ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ